ลองจินตนาการถึงเรื่องราวการไถ่บาปที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาดูนะครับ
ค่ะ
เรื่องของชายคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากการเป็นฆาตกร สังหารคนไปตั้ง สามสิบห้า ศพ ด้วยมนต์ดำ
โห
แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นหนึ่งในนักบุญที่ผู้คนนับถือมากที่สุดในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาเลย
ค่ะ นี่คือเรื่องจริงของมิลาเรปะแห่งทิเบต
ใช่เลยครับ คำถามสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ คนที่เคยจมดิ่งอยู่ในความมืดขนาดนั้นน่ะทำได้ยังไง
นั่นสิคะ การเปลี่ยนแปลงจากฆาตกรไปสู่การเป็นพุทธะเนี่ย มันเป็นไปได้จริงเหรอ
อืม เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้นะครับ ก็มาจากวิดีโอ สอง ตัวที่เล่าชีวประวัติของท่านไว้แบบเข้มข้นมาก
ใช่ค่ะ เราจะมาสำรวจจิตใจมนุษย์ที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความแค้น แล้วก็ติดตามเส้นทางที่มันโหดมาก ไปสู่การเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างถึงรากถึงโคนกันเลย
เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องราวของเราเนี่ยย้อนกลับไปในทิเบตช่วงศตวรรษที่ สิบเอ็ด
ค่ะ
มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อมิลาเทอปากา ซึ่งชื่อนี้แปลว่าผู้ที่ได้ยินแล้วเป็นสุข
ชื่อดีมากเลยนะคะ
ครับ แล้วชีวิตวัยเด็กของเขาก็เป็นแบบนั้นจริงๆ พ่อของเขาเชรับกายาเส้น เป็นพ่อค้าที่ประสบความสำเร็จมาก มีคฤหาสน์หินสามชั้นใหญ่โต คือรวยมากครับ
เป็นที่นับหน้าถือตาในชุมชนเลย
ใช่ครับ ส่วนแม่นียังซาคาเก้น ก็มาจากตระกูลใหญ่โต แล้วก็มีน้องสาวอีกคนหนึ่ง ชีวิตนี่คือสมบูรณ์แบบมาก
ขอเสริมนิดนึงนะคะว่าในสังคมทิเบตยุคนั้นเนี่ย ความมั่งคั่งมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทอง
ครับ
แต่มันคือเกียรติยศ คือสถานะทางสังคมที่แยกกันไม่ออกเลย การสูญเสียสิ่งเหล่านี้ไปมันไม่ได้แปลว่าจนลงเฉยๆนะคะ
อ๋อ
แต่มันหมายถึงความอัปยศที่จะติดตัวไปทั้งตระกูลเลย
เข้าใจเลยครับ แล้วชีวิตที่สมบูรณ์แบบนั้น มันก็พังทลายลงมาในพริบตาเดียวจริง
เกิดอะไรขึ้นคะ
ๆ พ่อของเขาล้มป่วยกระทันหันครับ แล้วก็รู้ตัวว่าคงไม่รอด ก่อนจะเสียเนี่ย เขาเรียกน้องชายกับน้องสะใภ้มาสั่งเสีย
อืม
ฝากฝังทุกอย่างเลย ทั้งภรรยา ลูกๆ แล้วก็ทรัพย์สมบัติทั้งหมด ไว้ให้ดูแลจนกว่ามิลาเรปะจะโต
คือเชื่อใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ครับ ด้วยความเชื่อใจอย่างสุดซึ้ง ทั้งสองคนก็รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะ ให้คำสัตย์สาบานเลยนะ ว่าจะดูแลอย่างดีที่สุด
แต่
แต่ทั้งหมดนั่นคือคำโกหกครับ
โห
ทันทีที่งานศพจบลง ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยครับ จากหน้ามือเป็นหลังมือ
ค่ะ
อาและอาสะใภ้ยึดทรัพย์สินทุกอย่าง แต่ที่มันโหดร้ายกว่านั้นคือ พวกเขาไม่ได้ไล่ทั้งสามคนแม่ลูกออกจากบ้าน
อ้าว แล้วทำยังไงอะคะ
เขาเปลี่ยนสถานะของแม่มิลาเรปะ แล้วก็น้องสาวให้กลายเป็นคนรับใช้ในบ้านของตัวเอง
อะไรนะคะ ในบ้านของตัวเองเลยเหรอ
ครับ จากที่เป็นคุณหนูคุณชาย วันรุ่งขึ้นต้องมาทำงานเยี่ยงทาสให้กับคนที่ขโมยทุกอย่างไปจากตัวเอง
โหดร้ายมาก มิราเลปะเคยเล่าถึงสภาพตอนนั้นไว้ว่า อาหารของเราเป็นอาหารของสุนัข งานของเราเป็นงานของลา
แค่ฟังก็เจ็บปวดละครับ
ค่ะ คือทำงานหนักจนร่างกายผายผอม มือเท้าแตกด้านไปหมด แต่ความเจ็บปวดทางกายเนี่ยยังเทียบไม่ได้กับความเจ็บปวดทางใจเลยนะคะ
อืม
ลองนึกภาพตามสิคะ มันคือความอัปยศที่ต้องเห็นคนที่ทำลายชีวิตเราใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอยู่ตรงหน้าทุกวัน
และยังต้องทนเห็นสายตาคนในหมู่บ้านอีก
ใช่ค่ะ ที่ค่อยๆ เปลี่ยนจากความเห็นใจกลายเป็นความเฉยเมย มันคือการตายทั้งเป็นชัดๆเลย
แล้วมันก็มีจุดแตกหักจนได้ครับ ฟางเส้นสุดท้ายขาดลงในวันหนึ่งที่ตลาด
ค่ะ
แม่ของเขาทนไม่ไหวอีกต่อไป รวบรวมความกล้าทั้งหมด ลุกขึ้นทวงความยุติธรรมจากน้องสามีต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้านเลย
แล้วผลเป็นยังไงคะ
สิ่งที่ได้กลับมาคือเสียงหัวเราะเยาะครับ และเธอก็ถูกลากไปโยนทิ้งเหมือนเป็นขยะกองหนึ่ง
อ๋อ ต่อหน้าคนอื่นเลย
ครับ ฉากนั้นเองที่เปลี่ยนเด็กชายคนหนึ่งไปตลอดกาล คืนนั้นแม่มองหน้าเขาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชามาก บอกว่า
ว่าอะไรคะ
ไปเรียนไสยเวทมนต์ดำมา แล้วกลับมาทำลายศัตรูของเราให้สิ้นซาก
เป็นคำสั่งที่น่ากลัวมากนะคะ
ยังไม่จบครับ ที่โหดร้ายกว่าคือคำขู่ที่ตามมา
ยังมีอีกเหรอคะ
แม่เขาบอกว่า ถ้าลูกไม่ทำก็ต้องเรียกฉันว่าแม่อีกต่อไป และถ้าลูกทำไม่สำเร็จ แม่จะฆ่าตัวตาย
โอ้โห นี่คือการต้อนให้จนมุมอย่างสมบูรณ์แบบเลย
เหมือนกับว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นเลยใช่ไหมครับ คือไม่เป็นฆาตกร ก็ต้องเป็นลูกอกตัญญูที่ทำให้แม่ตัวเองตาย
ใช่ค่ะ มันคือทางเลือกที่เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับเด็กคนหนึ่ง และแรงกดดันมหาศาลนี่แหละค่ะ ที่ผลักดันให้เขา
เลือกเดินทางสู่ความมืด
อย่างเต็มตัวเลย
มิลาเลปะตัดสินใจทำตามคำสั่งแม่ครับ เขาออกเดินทางไปหาจอมขมังเวทชื่อยุงเทิร์นโทรเกล
อือฮึ
ซึ่งเป็นปรมาจารย์แห่งศาสตร์มืดตามความเชื่อโบราณของทิเบตที่เรียกว่าศาสนาบอน เป็นความเชื่อดั้งเดิมก่อนพุทธศาสนาจะเข้ามา
ค่ะ
พออาจารย์ยุงเทิร์นได้ฟังเรื่องทั้งหมด เขาก็พูดประโยคหนึ่งที่เป็นเหมือนลางบอกเหตุเลย
เขาพูดว่าอะไรคะ
เขาบอกว่า เมื่อเจ้าของเกี่ยวกับคำสาปจงรู้ไว้ว่าเจ้าจะต้องสวมใส่มันกลับบ้านไปด้วย
โห ประโยคนี้คมมาก มันไม่ใช่แค่คำพูดเท่ๆนะคะ แต่มันคือคำเตือนถึงความรู้สึกผิดที่จะตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต
แต่แน่นอนว่าตอนนั้นมิลาเลปะไม่สนใจอะไรแล้วครับ การฝึกฝนศาสตร์มืดก็เลยเริ่มต้นขึ้น
ค่ะ ท่องคาถาโบราณ เขียนวงเวทด้วยผงกระดูก สังเวยสัตว์ มันคือกระบวนการที่บ่มเพาะความเกลียดชังในใจให้มันโตขึ้นเรื่อย
และโอกาสในการแก้แค้นก็มาถึงครับ ลูกชายของอากำลังจะแต่งงาน
ๆ อ๋อ
ญาติพี่น้องที่เคยหักหลังครอบครัวเขาทั้งหมด สามสิบห้า คน มารวมตัวกันฉลองในบ้านที่เคยเป็นของมิลาเรปะ
ในบ้านหลังนั้นเลย
ใช่ครับ คืนนั้นมิลาเลปะทำพิธีอยู่บนเนินเขาที่มองเห็นบ้านหลังนั้น เขาร่ายมนต์เรียกพายุลูกเห็บขนาดเท่ากะโหลกมนุษย์เลยนะครับ
โอ้โห
ให้ถล่มลงมาที่บ้านหลังนั้นหลังเดียวอย่างแม่นยำ บ้านทั้งหลังพังทลายลงมาทับทุกคนที่อยู่ในงาน
แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือมีคนรอดชีวิต
ครับ
มีแค่อากับอาสะใภ้สองคนเท่านั้นที่รอด ซึ่งการต้องอยู่ดูผลงานของหลานตัวเองแบบนี้ บางทีมันอาจจะโหดร้ายกว่าการตายไปพร้อมกับคนอื่นๆด้วยซ้ำนะคะ
จริงด้วยครับ แต่ที่น่าสนใจกว่าสำหรับผมคือฝั่งของมิลาเรปาเอง
ใช่ค่ะ เขาแก้แค้นสำเร็จแล้ว แต่ผลลัพธ์มันกลับไม่เป็นอย่างที่คิดเลย
ใช่ครับ เขาได้ไม่รู้สึกสะใจหรือมีความสุขเลยแม้แต่น้อย แต่กลับรู้สึกว่างเปล่าอย่างที่สุด
อืม
ในแหล่งข้อมูลเขาบรรยายความรู้สึกไว้ว่า รสชาติของการแก้แค้นเหมือนดั่งเถ้าถ่าน
ว่างเปล่าจริง
แล้วพอน้องสาวมาเจอแล้วถามว่า พี่กลายเป็นอะไรไปแล้วคำถามนั้นยิ่งตอกย้ำความรู้สึกผิดบาปในใจเขาอย่างรุนแรงเลย
ๆ และความรู้สึกผิดเนี่ยแหละค่ะ ที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ มันกัดกินหัวใจเขาจนทนไม่ไหว
เขาเลยต้องออกเดินทางเพื่อหาทางไถ่บาป
ใช่ค่ะ จนกระทั่งได้ยินชื่อของมาปะ ผู้แปลพระธรรม ซึ่งจะกลายเป็นอาจารย์ที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล
ประวัติของอาจารย์มาปะนี่ก็น่าทึ่งมากนะครับ เขาไม่ใช่นักบวชแบบที่เราเรานึกภาพกันเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ เขาเป็นชายร่างกำยำเหมือนชาวนา มีเคราครึ้ม เสียงดัง
แต่
แต่ชายคนนี้เคยเดินทางข้ามเทือกเขาหิมาลัยที่อันตรายสุดๆ ถึง สาม ครั้ง เพื่อไปศึกษาคำสอนตันตระชั้นสูงในอินเดีย
โห
แล้วก็กลับมาทำนาที่ทิเบตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นทั้งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่และชาวนาในคนคนเดียวเลยค่ะ
เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากครับ ตอนที่มิลาเลปะไปพบมาปะครั้งแรก เขากำลังไถนาอยู่ แล้วก็แกล้งทำเป็นไม่รู้จัก
เพื่อทดสอบความมุ่งมั่น
ใช่ครับ หลังจากทดสอบอยู่นาน ในที่สุดมาปะก็ยอมรับเขาเป็นศิษย์พร้อมกับคำพูดที่น่าจดจำมากว่าข้าเชี่ยวชาญในกรณีที่สิ้นหวัง
อือหือ
แล้วก็บอกอีกว่า ธรรมะได้ไม่ได้ซื้อมาด้วยทองคำแต่ได้มาด้วยไขกระดูกของเจ้า
เป็นการบอกใบ้ถึงบททดสอบที่กำลังจะมาถึง
ใช่เลยครับ แล้วบททดสอบที่โหดที่สุดในชีวิตของมิลาเรปะก็เริ่มต้นขึ้น
คือการสร้างหอคอยใช่ไหมคะ
ครับ มาปะสั่งให้มิลาเรปะสร้างหอคอยหินสูง เก้า ชั้นด้วยตัวคนเดียว พอเขาสร้างเสร็จอย่างสวยงามด้วยความยากลำบากไปเรียกอาจารย์มาดู
ค่ะ
มาปะเดินดูรอบๆ แล้วก็พูดเรียบๆว่า ทุบทิ้งซะ และสร้างใหม่
เดี๋ยวนะคะ ให้สร้างจนเสร็จแล้วสั่งให้ทุบทิ้งเนี่ยนะ
ครับผม ถ้าเป็นเราๆท่านๆ คงถอดใจไปแล้ว ทำไมเขาถึงยอมทำตามคำสั่งที่ดูไร้เหตุผลขนาดนี้ล่ะครับ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ถ้าเรามองผิวเผินมันเหมือนการทรมานคน แต่จริง ๆ แล้วสิ่งที่มาปะกำลังทำเนี่ย มันไม่ใช่การสร้างหอคอย
อ้าว แล้วมันคืออะไรครับ
มันคือการรื้อถอนอัตตาหรืออีโก้ของมิลาเรปะทิ้งไปทีละก้อน พร้อมกับหินเหล่านั้น
อ๋อ
หอคอยแต่ละหลังคือตัวแทนความภูมิใจ ความสำเร็จความเป็นตัวตนของเขา การทุบทิ้งแต่ละครั้ง คือการทำลายตัวตนนั้นลง นี่คือการผ่าตัดทางจิตวิญญาณของจริงเลยค่ะ
โอ้โห ลึกซึ้งมากครับ คือเป็นการเปลี่ยนมือที่เคยใช้ทำลาย มาเป็นมือที่ใช้สร้างสรรค์
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทุบทำลายสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำลายตัวตนของตัวเองอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องเลยค่ะ เขาต้องสร้างแล้วทุบแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลจิตใจก็แตกสลาย
จนกระทั่งอัตตาของเขาแทบไม่เหลือแล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนั้นแหละม้าปะถึงได้เริ่มสอนการทำสมาธิ แล้วก็ส่งเขาไปบำเพ็ญเพียรในถ้ำที่เล็ก มืด แล้วก็หนาวเย็นมาก พร้อมกับคำสั่งสั้นๆว่า อยู่ไปจนกว่าจะสำเร็จ
แล้วเขาก็อยู่ในถ้ำนั้นนานถึง สาม ปี พออาหารที่อาจารย์ให้มาหมดลง เขาก็ต้องประทังชีวิตด้วยการกิน ต้นตำแย
ซึ่งเป็นพืชที่มีพิษอ่อนๆ กินแล้วเจ็บปวดแล้วก็มีรสขม แต่ก็ทำให้เขามีชีวิตรอดต่อไปได้
และสภาพร่างกายของเขาก็เลย
กลายเป็นสิ่งที่น่าตกใจมากค่ะ ร่างกายผ่ายผอมจนเหลือแต่กระดูก ผิวหนังแล้วก็เส้นผมเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเขียวจากคลอโรฟิลของต้นตำแย
สีเขียวเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ จนชาวบ้านที่บังเอิญไปเจอเขาคิดว่าเขาเป็นเปรต หรือที่ฝรั่งเรียกว่า Hungry Ghost
น่ากลัวมาก แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความหมายซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ และในแง่หนึ่งชาวบ้านก็พูดถูกนะคะ เพราะตัวตนฆาตกรของมิลาเรปะกำลังอดตายอยู่ในถ้ำนั้นจริงๆ
อ๋อ
เมื่อร่างกายภายนอกค่อยๆ สลายไป จิตสำนึกของเขากลับขยายกว้างขึ้น ความรู้สึกผิดต่อ สามสิบห้า ชีวิตที่เขาพรากไป ค่อยๆ เปลี่ยนรูปไป ไม่ใช่เพราะลืม
แต่เพราะอะไรครับ
แต่เพราะตัวตนที่ก่อกรรมนั้นได้ตายไปแล้ว เขาได้ค้นพบความสุขที่แท้จริงจากภายใน จนกลายเป็นบทเพลงอันโด่งดังของเขาที่ว่าข้าไม่มีอาหาร ข้าไม่มีเสื้อผ้า แต่ข้าร่ำรวยในธรรม
แต่การบำเพ็ญเพียรของเขาก็เกือบจะพังทลายลงนะครับ
เพราะความเมตตา
ใช่ครับ ดาเมมาภรรยาของม้าปะ ทนเห็นสภาพที่น่าเวทนาของมิลาเรปะไม่ไหว และแอบเอามาหารและความอบอุ่นไปให้เขาในถ้ำ
ทำลายความมุ่งมั่นอันแรงกล้า ที่จำเป็นต่อการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างสุดขั้ว
มันอาจทำให้กระบวนการทั้งหมดที่ทำมาหลายปี พังลงได้ในพริบตา
ถูกต้องค่ะ
โห กลายเป็นว่าความสบายคือศัตรูตัวฉกาจในตอนนั้นเลย แล้วมาป่าทำยังไงต่อครับ
เขายื่นคำขาดสุดท้ายที่โหดร้ายที่สุดค่ะ เขาบอกมิลาเรปะว่า จงบรรลุธรรมในคืนนี้ หรือไม่ก็ตายไปพร้อมกับกรรมของเจ้าซะ
นั่นคือการบีบคั้นครั้งสุดท้ายเลย
ค่ะ
คืนนั้นมิลาเรปะเข้าสมาธิ และต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้ทางจิตวิญญาณครั้งสำคัญที่สุด เขาเห็นภาพปีศาจที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งอาจจะเป็นภาพสะท้อนของเหยื่อทั้ง สามสิบห้า คนที่เขาสังหาร
และเสียงของปีศาจก็เย้ยหยันเขา
ใช่ครับ เสียงนั้นพูดว่า คิดว่าการนั่งสมาธิจะลบล้างการฆาตกรรมได้หรือ
และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในเรื่องราวทั้งหมดเลยค่ะ แทนที่จะหนีหรือต่อสู้กับปีศาจเหล่านั้น
เขาทำยังไงครับ
มิลเรปะกลับเลือกที่จะเผชิญหน้าและยอมรับความจริงอย่างเต็มที่ เขาลุกขึ้นยืนแล้วกล่าวกับปีศาจว่า เจ้าพูดถูกอย่างที่สุด ข้าคือฆาตกร ข้าได้สังหารผู้บริสุทธิ์
การยอมรับความผิดของตัวเองโดยไม่ปฏิเสธ
ใช่ค่ะ ไม่พยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองเลย นั่นแหละคือกุญแจสำคัญของการก้าวข้ามอย่างแท้จริง การยอมรับอดีตอันเลวร้ายของตัวเองได้อย่างเต็มหัวใจ คือวินาทีที่เขาเป็นอิสระจากมันอย่างแท้จริง
เราจะทิ้งท้ายเรื่องราวไว้ในจังหวะที่น่าตื่นเต้นที่สุดนี้เลยนะครับ เมื่อมิลาเรปะยอมรับความจริงต่อหน้าปีศาจที่เกิดจากกรรมของเขาเอง
เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้นะคะ
แน่นอนครับ แต่แก่นสำคัญที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้คือ การเดินทางจากความมืดมิดที่สุดสู่แสงสว่าง ธรรมชาติของกรรมที่ไม่ได้เป็นแค่การลงโทษ
แต่เป็นแรงผลักดันที่สามารถเปลี่ยนทิศทางชีวิตได้
และความเป็นไปได้ของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผ่านความทุกข์ทรมาน และการยอมรับความจริงอย่างถึงที่สุด
ค่ะ แล้ววิธีการของมาปะที่ถูกอธิบายว่าเป็นการชำระล้างกรรมเนี่ย มันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ ว่าความทุกข์ที่มิลาเรปะได้รับ เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อชดใช้กรรมเก่าจริง ๆ หรือเป็นเพียงเครื่องมือที่ทรงพลังในการทุบทำลายอัตตา ซึ่งเป็นต้นเหตุของกรรมนั้นกันแน่
เป้าหมายคือการจ่ายหนี้กรรม
หรือคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นคนที่จะไม่สร้างหนี้กรรมขึ้นมาอีกเลย เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากเลยค่ะ